Let me in, yeah.
สวัสดีครับ อี พี นี้คือ อี พี การอุ่นเครื่องน่าจะเป็น อี พี สุดท้ายแล้วครับ เพราะว่าไอการอุ่นเครื่องอ่ะผมคิดว่าเราอ่ะเล่นมาพอสมควรแล้วนะ ซึ่งตอนนี้ครับผมคิดว่าผมจะเข้าสู่การอุ่นเครื่องกับสโมสรดังในยุโรปแล้วครับ ซึ่งที่ผมโพสต์ไปว่าให้เราอุ่นเครื่องกับทีมไหนดี เพื่อนๆก็เม้นมาหลายต่อหลายทีม ซึ่งทีมที่เม้นเยอะที่สุดก็คือลิเวอร์พูล ซึ่งอีกความคิดหนึ่งอ่ะผมก็คิดว่าเออลิเวอร์พูลก็เพิ่งมาเตะที่ประเทศไทยกับแมนยูไปเองเนาะเมื่อผ่านมาไม่กี่สัปดาห์นี้เอง ก็เพิ่งเล่นไปเอง แต่ผมไปเจอเม้นเม้นหนึ่งครับ ว่าไอการเล่นของลิเวอร์พูลอ่ะมันเป็นระบบ gegenpressing นะ เป็นการ press หนัก ซึ่งถ้าเราเอาทีมชาติไทยมาเจออ่ะมันก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับ เออผมคิดไปคิดมาแล้วเออน่าสนใจว่ะถ้าเอาทีมชาติไทยมาเจอกับทีมที่ pressing จ๋าๆอย่างทีมลิเวอร์พูลแล้วนักเตะระดับโลกทั้งนั้นเลยอ่ะโอ้โหถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจนะ ผมเลยตัดสินใจว่าจะเอาทีมชาติไทยครับ อุ่นเครื่อง กับสโมสรลิเวอร์พูลอีกหนึ่งแมตช์นะ เพราะว่าไอการอุ่นเครื่องกับสโมสรแบบเนี้ยก็ดูดาวสิครับห้าดาวเต็มเลยนะ เพราะว่าในการเจอลิเวอร์พูลนี่เหมือนเปรียบว่าเราเจอกับทีมชาติระดับพวกบราซิล อังกฤษ อาร์เจนตินา หรือฝรั่งเศสพวกนี้เลยนะ แต่อันนี้มันก็คือสโมสรแหละเนาะมันก็เปรียบกับทีมชาติไม่ได้ แต่ผมคิดว่าในการเล่นอุ่นเครื่องทีมชาติที่เราเล่นมากับทีมชาติไอวอรี่โคสต์แล้วก็ทีมชาติอิตาลีผมก็คิดว่าสองแมตช์ก็เกินพอแล้วล่ะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเวลามันจะยืดไปเดี๋ยวเราอ่ะไม่ได้มาทำบอลโลกกันสักทีนะ ซึ่งผมคิดว่านี่แหละจะเอาเป็นแมตช์สุดท้ายของทีมชาติไทยและเป็นแมตช์โบนัสให้กับแฟนบอลเนาะถือว่าเป็นแมตช์โบนัสละกันที่ทีมชาติไทยสามารถไปเล่นบอลโลกได้เราก็เลยชวนทีมชาติลิเวอร์พูลมาเตะอุ่นเครื่องกันสักหน่อย เพื่อที่จะเตรียมทีมก่อนไปลุยบอลโลกล่ะครับ เหมือนเดิมซึ่งนักเตะทุกตำแหน่ง ยี่สิบสาม รายชื่อ เราสรุปมาได้ประมาณนี้ครับผมเราได้มาแล้วนะ ครบทุกตำแหน่ง ยี่สิบสาม ขุนพลเต็มอัตราศึกที่จะไปลุยฟุตบอลโลกล่ะครับก็มีนักเตะบางคนเหมือนกันแหละที่ผมค่อนข้างที่จะเซอร์ไพรส์เลย โอ้โห ถือว่าเพื่อนๆเม้นมานี่ผมเฮ้ยผมก็ถึงอะฮะเลยนะว่าเฮ้ยคนนี้จริงเหรอ โอ้โห ถือว่าเพื่อนๆ ชอบกันเยอะเลยอ่ะเม้นกันเยอะผมก็ต้องเอามาตามคอมเมนต์เลยครับ อย่างที่ผมพูดไปเลยนะ ไม่มีการเป็นส่วนตัวเลย มีแต่คอมเมนต์เพื่อนๆทั้งนั้นแหละ เพราะว่าเราตั้งใจกันอยู่แล้วว่าเราอ่ะจะเอาทีมที่มาจากคอมเมนต์ของแฟนคลับของช่องนี่แหละครับ เอาไป เล่นบอลโลกแล้วเนาะโอเคเดี๋ยวเราเข้าสู่การอุ่นเครื่องกับสโมสรลิเวอร์พูลเลยครับซึ่งวันนี้นะผมคิดว่าผมจะมาเล่นที่ราชมังคลากีฬาสถานที่บ้านของเรานี่แหละเนาะเราไม่ต้องไปถึงยุโรปหรอกโอเคเรามาเล่นที่บ้านของเรานี่แหละมาชุดแข่งครับเดี๋ยวเรานี่แหละชุดเหย้าลิเวอร์พูลมาสีแดงนี่แหละชุดเก่งของเขาเลยครับซึ่งมาดูแผนกันครับ อย่างที่ผมบอกไปอ่ะว่านักเตะที่ผมเซอร์ไพรส์ครับก็จะมีเซอร์ไพรส์อ่ะอย่างที่เราสรุปไปก่อนหน้านั้นแล้วก็จะมีเบนเดวิดนะที่ผมพูดไปก่อน อี พี ที่แล้วนี่แหละแล้วก็มีนิโคลัสมิเคลสันโอ้โหชื่อนี่เซอร์ไพรส์มาเลยแล้วหลังๆมาครับ ที่ผมเปิดโหวตไปเมื่อวานนี้เองในตำแหน่งของปีกซ้ายปีกขวาและกองหน้าอย่างเนี่ยเซอร์ไพรส์ที่ผมเซอร์ไพรส์คือเอกนิษฐ์ปัญญาโอ้โหเพื่อนๆเม้นต์มากันเยอะนะถือว่าเอกนิษฐ์นี่น่าจะเป็นค่อนข้างที่จะ popular นะเพราะว่าเพื่อนๆนี่เม้นต์กันมาเยอะมากแล้วก็อีกคนก็คือเจริญศักดิ์วงกร โอ้โหคนนี้ก็ถือว่าเซอร์ไพรส์เหมือนกันล่ะครับ นี่แหละก็กลายเป็นเจริญศักดิ์กับเอกนิษฐ์ที่ผมเซอร์ไพรส์เนาะเดี๋ยวผมจะมาสรุปครับปีกซ้ายอ่ะเราจะมีบดินทร์ที่ชนะโหวตครับแล้วก็มีสุประโชคแหละเนาะที่ชนะโหวตคู่กันมาในส่วนของปีกขวาจะมีเอกนิษฐ์กับเจริญศักดิ์ที่ชนะโหวตคู่กันมาโอเคผมเอามาฝั่งละสองคนในส่วนแดนหน้าผมเอามาสามมีธีรศิลป์ล่ะครับยืนหนึ่งเลยนะแล้วก็มีสุพนัทเหมือนตาสุประชัยใจเด็ดสามคนนี้แหละก็ตามนี้เลยครับแผนผังของทีมชาติไทยแต่ว่าครับวันนี้ ผมคิดว่านะในการเจอลิเวอร์พูลนี่ หลังสี่ไม่น่าไหวครับ หลังสี่ไม่น่าไหวผมเคยเล่นนอกรอบมาแล้วในการเจอกับทีมระดับพวกเนี้ยอย่างปารีสเนี่ยผมเคยเจอมาแล้วนะโอ้โห กะจะเล่นบุกนี่แหละ ไม่ไหวครับหลังสี่ไม่ไหวจริงต้องเล่นหลังห้าโอเควันนี้ผมจะมาในแผนหลังห้าแต่ผมคิดว่ามาในแผนเป็น ห้าสามสองแบบไหนดีล่ะเอาแบบนี้ดีกว่าห้าสามสองแบบนี้ดีกว่าครับ โอเค เน้นสวนกลับเร็วบอลสั้นโอเคครับด้านกว้างรักษาระดับเอาเป็นพลิกแพลงแล้วกันโอเค อ่ากดดันแดนหน้าเล่นตั้งรับทั้งหมดดีกว่าเนาะโอเคด้านกว้างเล่นแบบรับกลุ่มแข็งแรงดุดันเอารัดกลุ่มก็ได้ครับโอเคประมาณนี้ เราต้องตั้งแผนดีๆเลยครับในการเจอกับลิเวอร์พูลเนี่ยเพราะว่าเขาจะมาในแนว gegenpressing แน่นอนซึ่งวันเนี้ยเราก็น่าจะได้อะไรจากแผนของลิเวอร์พูลเยอะนะเพราะว่าเราไม่ค่อยได้เจอกับทีมที่ pressing จ๋าๆเลยอ่ะผมไปเจอเม้นของเพื่อนมาเออผมก็น่าสนใจอ่ะน่าสนใจเลยมาเดี๋ยวเรามาจัดแผนกันทั้งฝั่งขวาครับโอเคนะลือบดินฝั่งซ้ายผมคิดว่าผมจะใช้สัสลักครับเพื่อนๆขอมาเยอะนะโอเคผมจะพักพี่อุ้มบ้างผมจะใช้สัสลักละเนาะโอเคสำหรับเซนเตอร์อีกคนที่ผมเซอร์ไพรส์อีกคนนะลืมพูดถึงเลยโจนาธานเข็มดีครับโอ้โหเป็นเซนเตอร์ที่ติดมาอีกหนึ่งคนละเนาะอีกหนึ่งคนก็คือกาแมนเดี๋ยวพักกาแมนไปก่อนโอเคในส่วนของกองกลางตัวรับครับ ตรงเนี้ยผมจะให้เป็นรับจ๋าไปเลยเออเรามีสารัตกับพิธิวัฒน์นะผมคิดว่าอื ผมคิดว่าใช้พี่ตังไปก่อน ใช้สารัตไปก่อนเนาะเราเน้น stat ไปก่อนแล้วกันโอเคสำหรับพี่เจผมจะให้ขึ้นสูงๆหน่อยแล้วจะเป็นอ่าเป็นตัวกองกลางตัวรุกแล้วกันโอเค ต่ำมาหน่อยแล้วกันตรงนี้ ในส่วนของสุภโชคอืมตรงนี้มันก็จะเป็นแดนกลางแหละเนาะเออผมคิดว่าผมจะใช้เป็นเรามีพิธิวัฒน์เรามีเบนเดวิดเรามีวีระเทพ ผมใช้วีระเทพแล้วกันวีระเทพป้อมพันธ์มายืนกองกลางตัวทำเกมครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นกองกลางตัวรุกของพี่เจมาเดี๋ยวเรามาดูแดนหน้ากันแดนหน้าเรามีพี่มุ้ยยืนหนึ่งอยู่แล้วซึ่งอีกหนึ่งคนครับ Second Striker คือกองหน้าตัวที่สองเออเรามีสุพนัทที่ค่อนข้างที่จะ speed ค่อนข้างที่จะดีมากแล้วก็มีสุภชัย สุภโชคก็เล่นได้นะโอ้โหถือว่าเป็นตำแหน่ง ที่ดีของสุภโชคเลยนะเพราะว่า stat ของสุภโชคลดไม่เยอะครับโอเคผมคิดว่าผมจะใช้สุภโชคเลย นี่แหละสุภโชคคู่พี่มุ้ยและพี่มุ้ยเป็นหน้าเป้านี่แหละแผนที่ผมจะใช้เจอกับลิเวอร์พูลครับกัปตันทีมก็อยู่กับพี่เจแหละเนาะแล้วมาดูแผนของลิเวอร์พูลครับ สี่ สาม สาม แผนเก่งของเขาเลยนะกองหน้าตัวเป้าของเขาก็คือดาร์วินนูนเยสโอ้โหตัวเก่งเลยล่ะครับแล้วซาร่าหลุยดีอาร์ต จอร์แดนเฮนเดอร์สันฟาบินโญจิโอโกฟันไดมาติปอเล็กซานเดอร์อาร์โนโรเบิร์ตสันอลิซงลงครบเลยครับโอ้โหถือว่าชุดใหญ่ที่เขาเล่นในพรีเมียร์ลีกเลยนะชุดเนี่ยก็ถือว่าแมตช์เนี่ยเป็นแมตช์ลองเชิงของทีมชาติไทยและของผมเลยล่ะครับโอเคผมใช้แผนนี้แหละมาดูตั้งค่าทั่วไปนะผมจะใช้ระดับซุปเปอร์สตาร์เหมือนเดิมโอเคแต่ในส่วนของการเปลี่ยนตัวครับผมขอเปลี่ยนเป็น ห้าคนแล้วกันเอาการเปลี่ยนตัวเป็นห้าคนเนาะในเรื่องของความฟิตครับผมต้องขออธิบายเพื่อนอีกทีนะผมขอใช้เป็น ความฟิตที่ฟิตเปี้ยทั้งสิบเอ็ดคนเลยนะก็มีเพื่อนๆเม้นมาแหละครับว่าไอการแข่งขันจริงอ่ะมันไม่ฟิตแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผมก็อธิบายไปส่วนหนึ่งแล้วว่าอย่างเช่นเดี๋ยวผมจะพามาดูแผนนะ อ่าอย่างเนี้ย ผมอยากดูวีระเทพที่แบบเวอร์ชั่นที่ฟิตฟิตผมอยากใช้เขาอะว่า ขีดความสามารถของเขาในการเจอลิเวอร์พูลในขณะที่เขาฟิตเปรี้ยขนาดนี้ว่าเขาจะเล่นได้ขนาดไหนผม อยากใช้แบบนั้นจริงๆครับ โอเคซึ่งผมตัดสินใจว่าผมจะใช้ความฟิตที่ฟิตเปี้ยทั้งทีมแล้วก็ลิเวอร์พูลฟิตเปี้ยทั้งทีมแหละครับ โอเคเนาะมาครับเกมอุ่นเครื่องระหว่างทีมชาติไทยและสโมสรลิเวอร์พูลครับ super big match แล้วเนาะ Let's go มากันที่ราชมังคลากีฬาสถานนะแต่วันนี้ไม่มีที่นั่งเสริมนะครับได้เก็บไปแล้วแต่ว่าลิเวอร์พูลบินกลับมาที่ประเทศไทยอีกหนึ่งครั้งแหละครับโอ้ถือว่าเป็นการมโนแหละเนาะไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากมายครับ เป็นการปิด job ละกันในการอุ่นเครื่องให้กับทีมชาติไทยก่อนไปลุยบอลโลกเป็นการปิด job และถือว่าเป็นโบนัสให้กับแฟนบอลแหละเนาะได้ชมเกมลิเวอร์พูลอีกหนึ่งครั้งแหละครับแต่วันนี้เจอกับทีมชาติไทยเนาะ ซึ่งวันนี้ลิเวอร์พูลที่เขามาประเทศไทยเนี่ยเขามาชุดใหญ่นะครับเขาไม่ได้เอาเด็กลงนะจัดใหญ่จัดเต็มมาเจอกับเราเลยเหตุผลที่ผมต้องใช้หลังห้าก็เพราะอย่างนี้แหละเพราะว่าเขามาชุดใหญ่จริงๆครับ ซึ่ง ในการที่เราไปเล่นบอลโลกอ่ะผมคิดว่าหลังห้าน่าจะเป็นแผนประจำของเราแหละครับ เราก็ต้องเน้นชัวร์ไว้ก่อนแล้วเนาะเสมอมันก็ยังดีกว่าแพ้แหละครับแต่ว่าอืมเราจะไปรับอย่างเดียวก็ไม่ได้แล้วเนาะเราก็ต้องเน้นเกมบุกบ้างละครับ เดี๋ยวมาดูเกมในวันนี้แหละน่าจะเห็นอะไรหลายๆอย่างเลยละครับ มาครับเกมเริ่มครับ สสาระครับตรงกลางมีครับสารัต ข้างหน้ามีวีระเทพได้บอลแล้ววีระเทพโดนลุมสองคนโอ้โหโดนเดียโก้แย่งไปได้ครับ แล้วจังหวะนี้โจนาธานไปเตะโอ้โหเสียฟาวให้กับลิเวอร์พูลนะ จังหวะนี้ซาร่าเขาได้บอลโจนาธานขึ้นมาสูงก็ตัดเกมก่อนละครับ จอร์แดนเฮนเดอร์สันที่บอล เล่นสั้นๆครับที่มาติป มาที่ฟาบินโย ดิโอโก้ โอ้โหมาแล้วครับเทน เฮนเดอร์สัน พลิกเฮนเดอร์สันพลิกแล้วให้มาเดวินนูเยสโอ้พลาดละครับวีระเทพแย่งได้แล้วชนาทิพย์มาแล้วลูกที่เราต้องการคือลูกโต้กลับแต่ว่าโอ้โหข้างหน้ามีสองคนข้างหน้ามีสองคนมีธีรศิลป์รออยู่แล้วจังหวะนี้ธีรศิลป์ได้บอลธีรศิลป์ให้มาที่สุภโชคยิงด้วยซ้ายโอ้โหไม่เข้า โอกาสแรกเป็นของทีมชาติไทยครับดูโต้กลับเนี่ยแหละสิ่งที่เราอ่ะรอคอยในการเจอทีมใหญ่เราต้องเน้นลูกโต้กลับโอ้โหทำได้ดีนะแต่ว่า สุภโชคยิงออกไปค่อนข้างที่จะเยอะเลยครับ ความโยให้โอ้โหดาวินนูเยสมาแล้วลุยดิอาร์ตดีอาร์ตให้มาโรเบร์ตสัน แอนดิวโรเบิร์ตสันครอสมาทอมเบียโอ้โหจังหวะนี้ บอลมันน่าจะโดนทอมเบียออกไปแหละครับกลายเป็นเตะมุมที่เทนอเล็กซานเดอร์อาร์โน เทนเปิดมาจังหวะนี้โจนัธานมงเคลียร์ไปก่อนบอลล้นมาถึงจิโอโก้บังโอ้โหจังหวะนี้ยังได้อยู่ให้ไปที่ฟาบินโย ฟาบินโยไหลมาเอาเทนโอ้โหสารัตมาแย่งได้เคลียร์ไปก่อนครับกวิน เคลียร์ไปเลย เอาแมนซะด้วยครับธีรศิลป์เกี่ยวได้แล้วฉุบประโชคฝั่งซ้ายมาแล้วครับชนาทิพย์ข้างหน้ามีธีรศิลป์โอ้โหไม่น่าจะทันครับวนก่อนรอเพื่อนรอเพื่อนก่อนครับนฤบดินทร์ตามนัดมาแล้วครับและข้างหน้ามีสุภโชคจังหวะนี้โอ้โหมีฟันไดครับดูตัวคนละไซส์เลยนะ เวอร์จิลฟันไดนี่เอ้าเขาก็เน้นเอาชัวร์เหมือนกันละเตะออกไป เป็นทุ่มของเรามาที่สุภโชคสุภโชค ไม่ให้ครับตัดไปเอง วนก่อนแล้วให้คืนมาที่นฤบดินทร์ นฤบดินทร์ดวลกับเฮเดอร์สันมีชนาทิพย์ยกมือช่องนี้สวยๆครับชนาทิพย์ชนาทิพย์สับอยู่ดวลกับโรเบร์ตสันไขว้มาสวยครับนฤบดินทร์ตรงกลางมีนะครับมีวีระเทพวีระเทพโยกสวยแล้วยิงโอ้โหแต่เบา โอกาสครั้งที่สองของทีมชาติไทย โอ้ยทำได้ดีเลยครับ เริ่มเกมมา ยี่สิบ นาทีแรกนี่ถือว่าเราสู้ลิเวอร์พูลได้ดีเลยนะแต่ว่ามาจังหวะนี้อีกแล้วอเล็กซานเดอร์อาร์โนตัดเข้ามาแล้วครับจังหวะนี้ ให้มาที่เฮเดอร์สัน ฟาบินโย ฟาบินโยวนฟาบินโยเอาสารัตไปแย่งมาได้อีกแล้วมาที่สุภโชค สุภโชคโอ้โหบังโอ้โหสุภโชคโดนแซะเอากรรมการไม่เป่าแล้วครับผมคิดว่าเราจะได้ฟาวนะแต่กรรมการให้เล่นต่อก็เป็นบอลของลิเวอร์พูลที่อเล็กซานเดอร์อาร์โนฝั่งขวา อาร์โนมาที่ซาร่าโอ้โหบังบังแล้วให้มาหลุยดีอาร์ตเรียบร้อยแล้วครับ โอ้โหโต้กลับทีเดียวโดนเลย จังหวะนี้มันต้องดูภาพช้านะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับ โอ้โหเราบุกเพลินๆนะไม่ใช่ว่าบุกหรอกครับแต่ว่าโอกาสยิงของเราอ่ะมากกว่าลิเวอร์พูลอีกนะโอ้แต่ อย่างอื่นใด วันนี้คนดูมาเต็มสนามเลยครับ ดูครับอเล็กซานเดอร์อาร์โนให้ซาร่าพลิกหลบโจนาธานมาได้แทงช่วงนี้มัน ห้าสิบ ห้าสิบ นะกวินก็ออกมาแล้วล่ะครับแต่ว่าหลุยดีอาร์ตก็ถึงบอลก่อนแล้วบอลอ่ะแกยิงไม่แรงนะเหมือนจะโดนมือพี่ตองด้วยครับแต่ว่า มันเข้าอ่ะดูครับยิงปุ๊บนี่โอ้โหโดนขาโดนขาแต่มันไม่ออกเสียดายเลยครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่าลูกเกมเรายังสู้ได้นะ สารัตให้มาพรรษา ออกมาที่นฤบดินทร์โอ้จับยาวเกือบเสียเหมือนกันชนะทิพย์ วีระเทพฝั่งขวามีครับฝั่งซ้ายมีสัสลักษ์เติมครับสัสลักษ์ให้มาที่วีระเทพ มีชนะทิพย์ยกมือเบิ้ลโอ้โหจะเบิ้ลให้จังหวะนี้ก็เสียแล้วครับเป็นโมซาร่าคืนมาจิโอโก้ ฟาบินโยยกมาลุยดีอาร์ตลุยดีอาร์ตโอ้โหไม่ได้ครับโรเบิร์ตสัน โรเบิร์ตสันวน วนแล้วให้มาจอร์แดนเฮนเดอร์สัน จิโอโก้ไขว้มาโอ้โหดูครับลิเวอร์พูลมาแล้วโอ้เป็นบอลได้ใจไปแล้วล่ะครับโอ้โหดีอาร์ตอีกแล้วนาทีสามสิบแปดแล้วครับทุ่มมาอเล็กซานเดอร์อาร์โนครอสอีกแล้วจังหวะนี้ดาวินนูนเยนมงโอ้โห เขาได้มงครับแต่ว่าไปเข้ามือกวินโอ้โหเกือบโดน จังหวะนี้ชนะทิพย์มา ต้องฉวยโอกาสครับโอ้โหแต่มันขึ้นไม่ได้ก็ต้องวนก่อนครับสารัต ออกไปที่สัสลักษ์เบิร์นมาวีระเทพ ดึงหลอกสวยอยู่จังหวะนี้สารัต ออกมาที่ชนะทิพย์ข้างหน้ามีสุภโชคกับธีรศิลป์จังหวะนี้สุภโชคโอ้โหไม่ถึงแล้วครับมาติฟเขาดักได้แล้วเฮนเดอร์สันไหลมาดาวินดาวินนุนเยดวลกับทอมเบียโอ้สูสีเลยครับจังหวะนี้เอาบอล เอายังเอาคืนมันได้แต่ว่า เสียฟาวแล้วสำหรับจอร์แดนเฮนเดอร์สันกัปตันทีมของลิเวอร์พูลครับดูว่าจังหวะนี้บอลลอดขามาเลยนะแต่ว่าเขาก็มาเตะเราล่ะครับ โอเคจังหวะนี้เป็นฟรีคิกเดี๋ยวผมคิดว่าผมจะเล่นสั้นๆนี่แหละ นฤบดินทร์เบิร์นคืน แทงมาสวยๆครับชนาทิพย์พักมาแล้วให้วีระเทพเอาฝั่งซ้ายโล่งๆเลยสัสลักอยู่คนเดียวแล้วขอใช้ความเร็วโอ้โห ลืมไปครับว่าเป็นเทนเทนแกจรวดทางเรียบอยู่แล้วแล้วก็นี่แหละครับจบครึ่งแรกครับ เป็นลิเวอร์พูลขึ้นนำทีมชาติไทยที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ประตูจากหลุยส์ดีอาร์ตครับเดี๋ยวมาชมครึ่งหลังกันต่อกำลังมันเลยครับ มาครับชมเกมครึ่งหลังต่อเลยครับ ซาร่า อาโนอเล็กซานเดอร์อาโน มาที่ซาร่าเอาแทงมาดาวินนูนเยสพลิกแล้วคืนไปที่จอแดนเฮนเดอร์สันให้ไปโมซาร่ายิงโอ้โหยังจะอุตส่าห์ยิงได้อีก โอ้โหดูท่ายิงของซาร่าแกยิงได้ยังไงครับดูครับ เหลี่ยมตรงนั้นนี่มันต้องเป็นเหลี่ยมขวาแล้วนะแต่ว่าแกยังเนี่ยยังอุตส่าห์จะยิงซ้ายแล้วเข้ากรอบด้วยนะประเด็นนะต้องบินปัดเลยพี่ตองโอ้โห สุดจริงๆนะ มาเตะมุมเดี๋ยวอีกสักพักเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตัวแล้วนะเพราะว่าวันนี้เราโควต้าเปลี่ยนห้าตัวเลยครับเอาคอร์สมาจังหวะนี้พันษาโหม่งเคลียร์ไปได้จีโอโก้ให้ไปโอ้โหโล่งครับโรเบอร์สันครอสอีกแล้ว เอาได้โหม่งแต่ติดเซฟกวินเซฟอีกแล้วแล้วบอลมาถึงเฮน เฮนเดอร์สันเราต้องแย่งแล้วต้องโต้กลับให้ได้นะจังหวะนี้โจนาธานต้องใช้ความสูงให้เป็นประโยชน์บอลถึงสุภโชคโอ้โหข้างหน้ามีธีรศิลป์คนเดียวบนก่อนโอ้โหโดนแย่งอีกแล้วจังหวะนี้ให้มาเดวินซาร่ายิงติดเซฟกวินโอ้โห กวินช่วยแล้วช่วยอีก ไม่งั้นนี่น่าจะเสียประตูไปหลายครั้งแล้วดูเขาสุภโชควนไปวนมาไม่มีตัวให้ก็โดนแย่งครับซาร่าซัดด้วยขวาโอ้โหบินปัดเฉยเลยพี่ตอง โอ้ยต้องชมเลยครับวันนี้ว่าแกเซฟอุตลุดเลยนะ โอ้โหประตูของเรามือสองเราก็ยังมีพี่แชมป์ศิวรักษ์อีกหนึ่งคนนะครับซึ่งตอนนี้ผมคิดว่าผมจะมาดูที่ตัวสำรองแล้วนะจะเปลี่ยนเร็วเลยครับ ซึ่ง ไอการที่เราโดนไปหนึ่งประตูเราก็ต้องเน้นบุกแล้วเหมือนกันนะเนาะถ้าเราต้องการที่จะเสมอหรือว่าชนะอะแต่ว่า ผมจะไม่เปลี่ยนแผนเป็นหลังสี่นะผมจะใช้หลังห้านี่แหละผมผมรู้สึกว่ามันแน่นดีอะโอเคแต่ว่าเราจะมาดูที่ตัวสำรองกันว่าเราจะใช้ใครเรามีเจริญศักดิ์เนี้ยที่ความเร็วจ๋าเลยแต่ว่าแผนของเรามันไม่ค่อยอำนวยหรอเนาะ ในส่วนของคนอื่นๆอย่างเบนเดวิดอืมใช้เบนเดวิดแทนธีรเทพเลยแล้วกัน โอเคแต่ผมจะให้เบนเดวิดเป็นกองกลางตัวรุกคู่พี่เจโอเค ประมาณนี้แล้วก็อีกหนึ่งคน เอ่อสุภโชคผมจะให้เปลี่ยนสุภโชคแล้วกันผมจะเปลี่ยนเป็นสุพนัทบ้างนะลองดูลองดูวันนี้เน้นการลองแผนแล้วกัน ในส่วนฝั่งขวาครับเรามีนิโคลัสมิเคลสันนะโอเควันนี้ผมจะใช้ให้โอกาสนิโคลัสมิเคลสันเลยครับ เป็นกี่คนแล้วล่ะสามคนเนาะเอ่ออีกหนึ่งคน เรามีกฤษดากาแมนเรามีธีรทรก็ยังมีอยู่นะสัสลักษ์วันนี้ก็ยังไม่ได้เห็นอะไรมากผมคิดว่าผมจะใช้พี่อุ้มเลยแล้วกันธีรทรลงมาเลยครับ เผื่อได้การเปิดบอลสวยๆเนาะโอเคเปลี่ยนสี่คนก่อนแล้วกัน มาต่อเนื่องครับเตะมุมของลิเวอร์พูลเอาซาร่าวิ่งมาซาร่าวิ่งมาอย่างนี้ว่าอย่างไร ซาร่า เล่นสั้นละครับซาร่าตัดเข้าในแล้วครอสติดหลังของสุพนัทล่ะครับ เตะมุมที่เทนอเล็กซานเดอร์อาร์โน เทนเปิดมาอีกแล้วจังหวะนี้ ทอมเบียดวลกับเฮนเดอร์สันยังได้อยู่ บอลมันล้นมาเฮนเดอร์สันเกี่ยวเฮนเดอร์สันคืนไปโรเบอร์สันโรเบอร์สันดวลกับทอมเบียดักได้สวยอ้าวโต้กลับสิครับทอมเบียออกมาที่เดวิดเบนเดวิดแล้วข้างหน้ามีธีรศิลป์โอ้โหไม่น่าจะได้ละครับ ถ้าจะโยนให้พี่มุ้ยวิ่งน่าจะสู้ความเร็วของฟันไดไม่ได้เอา วนเยอะโดนแย่งอีกแล้วโจนาธานโอ้ยังลุมมาได้ครับ โอ้โหเรายังลุมแย่งคืนมาได้เดวิดเบิร์นไปสารัต ออกมาชนะทิพย์ไปด้านกว้างครับเพราะว่าลิเวอร์พูลเขา press หนักจริงๆนิโคลัสมิเคลสันสัมผัสแรก ให้มาโอ้โหไม่ดีครับโดนแย่งได้อีกแล้วฟาบินโย วันนี้เกมจะไม่ค่อยสนุกหน่อยนะเพราะว่า มันจะไปทางแนวโดนบุกเยอะละครับเพราะว่าเราเจอทีมระดับแบบนี้แหละเนาะ ธีรทรมาที่ซาร่าโอ้โหดูครับซาร่าแย่งบอลยากจริงๆวนหนีมาอีกแล้วให้มาเฮนเดอร์สันเฮนเดอร์สันเอาติดสารัตธีรทรพักได้ ธีรทรเห็นเพื่อนแล้วไหลมาสวยๆธีรศิลป์เบิ้ลมาเดวิดเดวิดไหลมาจะให้ธีรศิลป์โนมาทิปล่ะครับดักได้ เก่าจริงๆนะเจียโก้ แต่การบุกของลิเวอร์พูลเวลาเราตัดเกมได้เราจะเห็นนะพื้นที่ด้านหลังของเขาค่อนข้างที่จะโล่งนะครับมีโอกาสนะมีโอกาสผมบอกเลยแต่จังหวะนี้โอ้โห ซาร่าตีลังกายิงอีกแล้วแต่ว่ามันเบา ก็วิ่งขวาได้ก็กว้างเร็วมาที่ธีรทร มาแล้วครับได้รับโอกาสแล้วสำหรับพี่อุ้ม เติมมาให้มาที่เดวิด เดวิดโอ้โหโดนกระแทกแต่ยังได้อยู่เดวิดโยกมาให้มาที่ธีรทรออกมาที่ธีรศิลป์ธีรศิลป์เห็นธีรทรเติมมาครับไปสิครับจังหวะนี้ธีรทรขอยกมาเลยเสียงๆฟันไดเอาจังหวะนี้มีแถวสองสารัตเบิ้ลมาชนะทิพย์ชนะทิพย์ให้มาที่สุพนัทจับโอ้โห จับปุ๊บโรเบิร์ตสันเขาจิ้มได้ทันทีเลยแล้วโต้กลับอีกแล้วซาร่าให้มาดาวินนูนเยสดาวินนูนเยสวนดาวินนูนเยสวนแล้วให้หลุยส์ดิอาร์ตหลุยส์ดิอาร์ตโอ้โหมาเป็นแผงเลยลิเวอร์พูลเฮนเดอร์สันตัดมาที่โรเบิร์ตสันโรเบิร์ตสันเอาโหนิโคลัสดักได้สวยเลย สังเกตได้เลยว่าเราจะโดนบอลโดนเบียดทีไรอ่ะถ้าเป็นสถานการณ์หนึ่งต่อหนึ่งแล้วเป็นการเบียดอ่ะเราจะโดนแย่งบอลได้ง่ายมากเลยนะ แต่จังหวะนี้เราได้ทุ่มอีกหนึ่งคนครับ เหลือตัวสำรองอีกหนึ่งคนแต่ว่าลิเวอร์พูลครับ เขาเปลี่ยนดาวินนุนเยสออกแล้วนะเป็นดีบอกโอริกี้ลงมาครับ ซึ่งอีกหนึ่งคนผมคิดว่าผมจะเปลี่ยนพี่มุ้ยออกแล้วกันผมจะให้เป็นเจ้าอาร์มสุภชัยใจเด็ดลงมาแหละเนาะโอเคมายืนตรงนี้ สลับที่กันดีกว่าแล้วให้ตรง นี้เป็นกองหน้าตัวเป้าแล้วกันโอเค มาพี่มุ้ยออกแล้วครับ ซึ่งการเปลี่ยนสุภชัยลงมานี่ผมหวังว่าตูตีเสมอเลยนะครับ ผมหวังถึงขั้นตีเสมอนะ เพราะว่าเราโดนแค่หนึ่งประตูเท่านั้น มาเดวิด เดวิดครับ โอ้โห ไม่มีช่องให้เลยนะ ให้ไปที่ธีรทร ออกมาสารัต มีชนะทิพย์ ชนะทิพย์พาบอลไป มีเฮนเดอร์สันมาประกบสุภชัย สัมผัสแรก โอ้โห จับยาวไปอีก โดนแย่งอีกแล้ว ซาร่า เจียวโก้ ให้มา โอลิกี้ โอลิกี้ยกมาลุยดีอาร์ต โอ้โห เร็วเหลือเกิน จังหวะนี้พันษาบล็อกไม่ทัน แต่ว่าติดเซฟ โจนาธาน เอา <laughs> กวินยังลุกมาเกี่ยว โอ้โห แกเพิ่งเซฟไปเมื่อกี้ แต่ว่าเมื่อลุกมาเกี่ยวด้วยเท้าช่วยไว้ทีไว้อีกแล้ว แต่จังหวะนี้ธีรทรครอสมา เอาสวย สุภชัย ถึงไหม ถึงเกี่ยวหนึ่งจังหวะแล้วจะยิงโดนเฮนเดอร์สันกระแทก โอ้โห แต่จังหวะเปิดของพี่อุ้มถือว่าสวยเลย อู้ถ้าแกไม่โดนตันจังหวะนั้นนะ ถือว่า มีโอกาสทำประตูได้เลยนะ สำหรับเจ้าอาร์มสุภชัยใจเด็ด โอ้โห เปิดนี่ถือว่าสวยเลยอ่ะสำหรับธีรทรบุญมาทันลูกเมื่อสักครู่ แต่ว่าโอ้โห โดนกระแทกนะ มาอีกแล้ว จังหวะนี้ทอมเบียด โอ้โห โอลิกีพลิกแล้วยิง โอ้โห กวินอีกแล้ว กวินวันนี้นี่ ถ้าลิเวอร์พูลชนะ แต่ผมก็ยังให้เป็น man of the match เลยนะ ดูครับโอริกิพลิก ทอมเบียหายเลยอ่ะ ซัดด้วยขวาแต่ว่าโอ้โหนี่ครับ วันนี้ผีเข้าครับพี่ตอง เซฟอุตลุดเลย โอ้โห มาเตะมุมที่จิโอโก้โอ้โหแล้วเขาเอาเจมิลเนอร์ลงมาแทนเทนแล้วนะ เปิดมาจังหวะนี้โอ้ หล้นมาแถวสองโอลิกิอีกแล้วไม่ตรงกรอบโอ้โหทดเวลาเพียงสองนาทีเท่านั้นนะ โอ้ซึ่งเกมวันนี้นี่ทำให้เรารู้ได้เลยครับว่า ไอการที่เจอทีมระดับพวกนี้เนาะมันมันสู้ยากแต่ว่าไม่ใช่ว่าสู้ไม่ได้นะเวลาเราตัดเกมได้อะถ้าเราโต้กลับดีๆแทงสวยๆส่งแม่นๆหน่อยอะ เราล้นประตูได้นะครับแต่ว่าจังหวะนี้อีกแล้ว พลาดอีกแล้วครับ โอ้วันนี้ผมยอมรับเลยว่าผมจ่ายบอลพลาดเยอะเหมือนกันนะมิลเนอร์ คือหลังไปเจียวโก้ก็จบแล้วครับ เกมการอุ่นเครื่องนะน่าจะเป็นนัดสุดท้ายแล้วเหรอเนาะเดี๋ยวเราได้ไปลุยบอลโลกกันจริงจังสักที ทีมชาติไทยแพ้ให้กับทีมลิเวอร์พูลไปหนึ่งประตูต่อศูนย์แหละครับแต่ว่าเกมวันนี้ถือว่าเราสู้ได้ดีนะ ดูโอกาสยิงสิครับโอกาสยิงของทีมชาติไทยมีเพียงแค่สองครั้งเข้ากรอบไปเพียงแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นนะในขณะที่ลิเวอร์พูลอ่ะยิงไปสิบเอ็ดเข้ากรอบถึงหกครั้งโอ้โห โหจริงๆในส่วน Man of the Match โอ้โหเขาให้ไปที่โมเมดซาร่าแล้วเนาะผู้ยิงประตู แล้วก็ดูครับเรตติ้งของกวิน เจ็ดเลยครับ โอ้โห มากกว่าใครเลย เพราะว่าเซฟอุตลุดไปเลยนะ โอเคครับสำหรับการอุ่นเครื่องที่เจอกับลิเวอร์พูลแมตช์เนี่ยผมก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้เลยนะสำหรับ อี พี นี้เนาะในส่วนเพื่อนๆคิดว่ายังไงครับ ถ้าต้องการให้อุ่นเครื่องอีกหนึ่งแมตช์ผมสามารถทำให้ได้นะ แต่ว่าผมขอถามความต้องการของเพื่อนๆก่อน หรือว่าเพื่อนๆต้องการที่จะดูบอลโลกแล้ว เพราะว่าเราได้ สิบเอ็ด ตัวจริง แล้วก็ ยี่สิบสาม ขุนพลครบทีมแล้วนะ เราได้มาจากการโหวตของเพื่อนๆเนี่ยครบแล้ว เราสามารถไปลุยบอลโลกได้แล้วนะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะเห็นการอุ่นเครื่องอีกหนึ่งแมตช์เพื่อนๆสามารถเม้นต์มากันได้ ผมสามารถทำให้ได้อีกหนึ่ง อี พี นะ ก่อนจากผมก็ขอฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่อง RUOZIL นะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คอนเทนต์ใหม่ๆของช่องแล้วเนาะ และที่สำคัญอะบอลโลกมันใกล้ที่จะเข้ามาแล้วครับ เนี่ยที่ผมรีบเพราะว่าฤดูกาลอ่ะมันจะเปิดจริงๆแล้วนะสำหรับอันนี้ผมพูดถึงว่าความจริงเนาะ เพราะว่าเดือนสิงหาไทยลีกก็จะเปิดแล้ว แล้วก็พวกพรีเมียร์ลีกในยุโรปอ่ะเขาก็จะเปิดกันหมดแล้วอ่ะเราก็ต้องรีบทำบอลโลกให้มันเสร็จละครับ โอเคสำหรับ อี พี เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
And on and on we'll go.